นี้วัน เสาร์ด้วยนะครับวันเสาร์ก็ไม่เว้น ผู้กระทำความผิดอ้าวเดียวเดียวเดียว เดี๋ยวเราไปข้างนอกกัน ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีการกระทำผิดอะไรนะครับเห็นเขาแจ้งมานะครับโอเค
Silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for
จอดก่อนจอดก่อน ดับเครื่องดับเครื่องกระทำผิดในเขตป่าไม้ แป๊บหนึ่งนะแป๊บน้องแป๊บหนึ่งนะผมไม่ได้แตะต้องตัวไม่ได้ทำอันตรายนะผมไปก็อยู่ข้างในข้างในไปแค่ ที่ไม่มีอะไรเนาะถ้าไม่มีอะไรผิดก็เดี๋ยวแยกย้ายกันโอเคไหม ตำรวจแล้วเดี๋ยว ไปสอบปากคำเพิ่มแล้วกันว่าเคสนี้เนี่ยเขามีการกระทำความผิดอะไร ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเคสนี้นะครับก็ ความผิดเหมือนกันนะ ไปเดี๋ยวเราเดินทาง พาเจ้าหน้าที่เราไปกินข้าวเที่ยงกันนะครับ นี้วัน เสาร์ด้วยนะครับวันเสาร์ก็ไม่เว้น